คณะทำงานเกี่ยวกับ การสอบนะครับทั้งหมดนะครับก็น้องๆ
ครับที่มาด้วยก็คือ ดร.ทวุฒิหลวงแก้วครับคณะทำงาน แล้วก็ตัวแทนจากกรมนครับพันโทรังสรรค์ชูจิตครับผม แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคณะทำงานศูนย์ประสานงานนะครับเครือข่ายปปท.ในจังหวัดพิจิตรก็คือ นายสิทธิพจน์ เกตโพโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งสำนักงานปปท.เนี่ยนะครับได้เสนอกลไกสี่ด้านก็คือ หนึ่ง ป้องกันและลดโอกาสการทุจริต สาม การตรวจสอบ สี่ การดำเนินมาตรการทางปกครองวินัยอาญานะครับ
ใหม่ เอ้ยตำบลคลองคูกับตำบลทับค้อตำบลทับค้อเนี่ยแยกมาจากบางบุญนาค ทับค้อเนี่ยก็เป็นสองสี่เจ็ดเก้าปุ๊บเนี่ย พอสองสี่แปดหนึ่งจอมพลปให้ภาพให้ทราบท่านทราบข้อมูลพื้นฐานทำไมต้องภัยแล้งนะครับจอมพลปเนี่ยถ้ามีตำ Google Map อะไรก็ว่าไปเลขหกตัวเลขแปดตัวนะครับเพื่อลงให้ครบทั้งโรงเรียนทั้งอะไรต่ออะไรนี่นี่ไม่ ไม่มีรายละเอียดเลยเพราะฉะนั้นเด็กผมขอแล้วก็เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยอันนี้คือคลอง คลองที่มาจากทับมันตรงนี้ อันนี้คือเส้นทางถนนสีดำนี่คือเส้นถนน เดี๋ยวเราจะทำให้ชัดเจนแบบนี้ใส่พื้นที่การเกษตรพื้นที่ปลูกข้าวอะไรตรงนี้พื้นที่ชุมชนตรงนี้พร้อมกับลง ตรงไหนที่เป็นนั่นเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยหมู่เก้าหมู่สามคลิกมาเลยพิกัดเท่าไหร่แล้วขึ้นมาเลยนะครับเราทำทำแน่ๆครับนี่เบื้องต้นแค่อยู่แค่สองอาทิตย์เราสามอาทิตย์เราก็ทำแล้วนะครับ ครับผมอภิชาติศรีม่วงนะครับนายอำเภอตะพานหินนะครับ วันนี้ก็ทางปปท.ได้ร่วมกับคณะ ธรรมาธิบาลของจังหวัด พิจิตรนะครับได้เข้ามาตรวจเยี่ยมนะครับแนะนำกับโครงการสมาร์ททีมตำบลตามโครงการเงินสี่ร้อยล้านนะครับที่อนุมัติจากรัฐบาลมาและก็เป็นหนึ่งในโครงการนั้น การเข้าการเข้ามาเนี่ย ก็เข้ามาตรวจเยี่ยม แต่หลักการใหญ่ๆเนี่ยเด็กที่เราจ้างมาทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด ตำบลมีสิบสองตำบลแล้วก็หนึ่งเขตเทศบาลก็รวมทั้งหมดคือสิบสามตำบลก็ว่าตามนี้เลยนะครับทั้งหมดเด็กที่เราว่าจ้างมาเนี่ยยี่สิบหกคนนะครับเพื่อจะทำพื้นที่ตามโครงการวัตถุประสงค์คือเก็บข้อมูลในพื้นที่ แต่เนื่องจาก การเก็บข้อมูลในพื้นที่เนี่ยอาจจะ ยังไม่ไม่เพียงพอนะครับผมเห็นว่าการที่เราควรจะต่อยอดคือเราต้องใช้ เด็กเนี่ย ให้มีความรู้ความสามารถรู้จักพื้นที่ให้มากมากขึ้นขึ้นขึ้นผมก็เลยร่วมกับทีมงาน ทางกศนทาง หน่วยงานต่างๆเนี่ยว่าท่านต้องการข้อมูลอะไรไหมในพื้นที่ให้มาระดมสมองกันแล้วก็จะให้เด็กคนนี้เด็กกลุ่มนี้ไปเก็บข้อมูลในพื้นที่เพื่อจะให้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองด้วยก็มาปรากฏว่าแต่ละ ส่วนราชการเนี่ยก็เห็นยินดีด้วยก็เลยมารวมกันเก็บข้อมูล ทำฐานข้อมูลเพิ่มจะไม่มีการ ใครมาฝากเลยเพราะผมบอกตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าผมไม่รับ เด็กฝากตั้งแต่ทีแรกแล้วไม่มีอะไรทั้งสิ้นเขาไม่มีใครมา มาคุยกับผมเรื่องนี้เลยเพราะผมเปิดนโยบายเต็มที่ว่าขอให้เด็กทุกคนมามั่นใจเลยว่าสอบมาเต็มที่เลยว่า สอบได้ได้ สอบไม่ได้คือไม่ได้ ผมภูมิใจนะปัจจุบันเห็นเด็กทุกคนเนี่ยมีความรู้ความสามารถ ในการเก็บข้อมูลในการที่จะคิดเป็นทีมงานนอกจากเขาเขาไม่ทำงานเขาเขาไม่ทำงานตามสั่งอย่างเดียว เรามาคุยกันเขาให้เสนอไอเดียต่างๆอย่างเช่นว่าผมจะทำเรื่องถนนสายวัฒนธรรมเนี่ยมีเด็กน้องๆเอ่อที่จบมาในหลากหลายสาขาวิชามากมีทั้งประชาสัมพันธ์ทั้งคอมพิวเตอร์ที่จบปริญญาตรีมานะครับทั้งในด้านสังคมศาสตร์ทั้งด้านวิศวะก็ยังมีเลยเราได้เด็กมากมายหลายสาขาเนี่ยเราก็มารวมกันเด็กทุกคนจะมีความรู้ความสามารถผมคิดทำอะไรเนี่ยเออเด็กน้องมีความคิดยังไงจะทำไงเนี่ย เขาจะมาร่วมทันทีเนื่องจากให้ความคิดเห็นทันทีเนื่องจากว่าเราได้เด็กที่มีคุณภาพเพราะเราไม่ได้ผ่านการ ฝากอะไรทั้งสิ้นเรารับจากการสอบทั้งสิ้น พิสูจน์ได้จากสิ่งพวกนี้ครับ